หยุดทำสองนิสัยนี้ถ้าไม่อยากให้ผู้ชายเบื่อ พอเกิดความเบื่อแล้วจะเป็นบ่อเกิดแห่งการเลิกลาค่ะ สุดท้ายคนที่มานั่งเสียใจที่สุด คนที่มาฟูมฟายที่สุดอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะ โค้ชเอมนะคะ เคยเจอคนที่มาปรึกษาเรื่องแบบนี้เยอะมากนะคะ ทั้งลูกศิษย์โค้ชเองก็ด้วยเช่นกัน ทีนี้นะคะ เรื่องพอสรุปแล้วมันก็จะได้เหตุการณ์ที่ไม่แตกต่างจากเดิมมากสองนิสัยที่ทำให้ผู้ชายเบื่อ แล้วจบความรักลงข้อที่1คือนิสัยเรื่องจับผิด สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ จับผิดอย่างเช่นว่า เวลาที่เขาไปไหนเนาะ ก็จะเกิดความคิดในหัวเลยค่ะว่า เอ๊ะ ไปกับคนอื่นหรือเปล่า เอ๊ะ ไปแอบมีกิ๊กหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมไปนานจัง เอ๊ะ มันผิดปกติแล้วนะเนี่ย คุณสังเกตความคิดคุณไหมคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเนี่ย คือมันเป็นเอ๊ะที่แบบ เฮ้ย มันเนกาทีฟหมดเลย มันดึงดูดพลังงานที่เป็นลบเข้ามาหมดเลย ดังนั้นถ้าคุณจำโค้ชเคยสอนนะคะ ที่ตอนที่โค้ชไลฟ์เนาะในเรื่องของกฎแรงดึงดูด ยิ่งคุณมีความคิดที่มันเป็นลบลบลบเท่าไหร่ มันจะดึงพลังงานที่เป็นลบเข้ามาเท่านั้น แล้วเรื่องราวที่คุณจินตนาการในหัว เรื่องราวที่คุณสร้างขึ้นมาในหัวนะคะ มันจะเป็นบ่อเกิดทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ดังนั้น step ถัดไปเมื่อคุณมีความลังเลสงสัย มีความเอ๊ะ มีความอยากรู้ มีความคิดลบมาเรื่อยๆ เวลาที่คุณเจอเขาอ่ะ คุณจะไม่ได้ถามนะคะว่า ที่รักเหนื่อยไหม คุณออกไปข้างนอก คุณแบบยัง คุณสบายไหม อะไรยังไง คุณไม่ได้ถามเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบของเขาเลย แต่เนี่ยคือสิ่งสำคัญ มันทำให้ความสัมพันธ์มันแน่นขึ้น คือการ take care การดูแลความห่วงใย มันจะตัดภาพเหล่านั้นไปเลยค่ะ มันจะมีคำถามว่าไปไหน ไปกับใคร ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ผู้ชายจะรู้สึกอึดอัด จากนั้นคุณจะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเขามากขึ้น คุณจะอยากรู้มากขึ้น พอเขาปฏิเสธ คุณก็คาดคั้น เขาปฏิเสธอีก คุณก็คาดคั้น สุดท้ายนะคะ กับอีปมที่บางทีเราอาจจะมโนขึ้นมาในหัวเราเองอะ เป็นชนวนที่ทำให้เกิดการทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จแล้วครั้งที่หนึ่งผู้ชายจะเริ่มรู้สึกแบบ ความเชื่อใจทั้งสองฝ่ายอ่ะมันเริ่มร้าวแล้ว มันจะไม่สนิทใจเหมือนเดิมแล้ว ให้พูดอธิบายยังไงก็ไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ มันจะเริ่มมีปมเข้ามาแล้ว จากนั้นพอกระแทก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  หลายๆรอบเท่าไหร่นะคะ มันเกิดความร้าวรานค่ะมันเกิดความร้าวฉานค่ะครอบครัวคุณจะร้าวฉานแน่นอนค่ะจากความคิดนะคะทีนี้นะคะพอมันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วอะมันทำให้หลายๆคู่มันกู้ชีวิตกลับมาไม่ได้มันกู้ความรู้สึกไม่ได้ค่ะเพราะธนาคารความรู้สึกดีของทั้งคู่ที่เคยฝากร่วมกันเอาไว้มันได้พังทลายลงไปแล้ววิธีแก้นะคะโค้ชชะเอมจะบอกเลยคือ อะไรก็แล้วแต่ ให้คุณนะคะรู้แบบว่าชัวร์แน่ใจโชะโชะอย่ามโนค่ะเพราะว่าการมโนทำให้ความรักหลายคู่พังนับไม่ถ้วนนะคะโค้ชชะเอมเป็นกำลังใจให้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ